นี่นะครับนายช่างจนจะมา แก้ปัญหานะครับ ความเป็นส่วนตัวนะครับ ของข้อมูลที่ถูกส่งผ่านไลน์หมายความว่าอย่างไรนะครับ เราจะมาตั้งค่านะครับ ความปลอดภัยให้ข้อมูลในไลน์ของเรานะครับ ไม่ให้คนอื่นเห็นแชทเรานะครับ ไม่ให้คนอื่นเห็นข้อมูลที่เราส่งผ่านไลน์ นะครับ เราจะทำได้อย่างไรนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ วิธีที่1ที่นายช่างจนแนะนำคือให้เรา ตั้งรหัสล็อกไลน์ไว้ก่อนนะครับ เข้าไปที่ไลน์นะครับ พอเข้ามาที่ไลน์เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ รูปฟันเฟืองมุมบนขวามือนะครับ จะมี รูปฟันเฟืองอยู่นะครับ กดที่นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วมาที่คำว่าความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วให้เพื่อนๆกดไปที่ความเป็นส่วนตัวนะครับ มันจะมีหัวข้อนี้นะครับ ล็อกรหัสผ่าน เห็นไหมครับ เราก็ โยกสวิตช์ไป แล้วเราก็ตั้งรหัสผ่านนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะตั้งเป็น0อันนี้คือตัวอย่างนะครับ0 4ตัวแบบนี้นะครับ ก็กดตกลงนะครับ พอเราจะเข้าไลน์ใช่ไหมครับ เรากดเข้าไลน์ปุ๊บแบบนี้ มันจะถามรหัสผ่านทันที นะครับ ถ้าเราเข้าไลน์นะครับ เห็นไหมครับ เราก็ต้องใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ ถ้าใครที่ไม่มีรหัสผ่านก็จะไม่สามารถเข้าไลน์เราได้นะครับ ถ้า ไม่อยากให้คนอื่นเอามือถือเราไปใช้นะครับ แล้วเขาไปแอบดูไลน์เรานะครับ ไปแอบดูข้อมูลส่วนตัวของ ไลน์ของเราว่าเราส่งกับใครคุยกับใครอะไรยังไงนะครับ เราก็ตั้งล็อกแบบนี้ไว้ได้เช่นกันนะครับ ต่อมาเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ มาที่คำว่าแชทนะครับ มาที่คำว่าแชทนะครับ เราจะ ไม่ให้คนอื่นเห็นแชทนะครับ ว่าเราแชทกับคนนี้นะครับ เราจะปิดไว้นะครับ ให้เห็นแค่เรานะครับ วันข้างหน้านะครับ หรือเวลาในเวลาหนึ่งนะครับ เราอยากจะคุยกับคนนี้นะครับ เราค่อยเปิดขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเราไม่คุยแล้วนะครับ ให้เรากดปิดไว้ซ่อนไว้นะครับ คนอื่นเข้ามาในหน้าไลน์ของเราก็จะไม่เห็นว่าเราคุยกับใครนั่นเองนะครับทำอย่างไรนะครับ ให้เรากดไปที่ นี่นะครับแชทของคนนี้ครั้งหนึ่ง แล้วเรากดคำว่าไม่แสดงแบบนี้นะครับ ไม่แสดงปุ๊บ กดไม่แสดงนะครับ แชทนั้นนะครับ เราก็จะออกไปนะครับแชทนั้นก็จะไม่อยู่ในหน้าแชทแล้วนะครับ คนคนนั้นที่เราคุยก็จะไม่อยู่ที่หน้าแชทนะครับ คนอื่นมาเห็นก็ไม่เห็นว่าเราแชทกับใครนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะดึงกลับมาเราทำอย่างไรนะครับ ให้เราไปที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่หน้าหลัก เสร็จปุ๊บให้เราไปที่ การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วมาที่คำว่าแชทนะครับ มาที่คำว่าแชทตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่คำว่าแชทนะครับ แล้วเพื่อนๆมาที่คำว่า ห้องแชทที่ซ่อนนะครับ เห็นไหมครับ กดเข้าไป ก็จะมี แชทที่เราซ่อนไว้ไม่ให้คนอื่นเห็นนะครับ ว่าเราเคยแชทนะครับ เราก็กดแก้ไข เราก็กดเลิกซ่อนนะครับ แล้วเราก็ back กลับไปนะครับ แล้วเราก็ไปที่คำว่าแชทเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ ปุ๊บก็จะกลับมาแล้วแบบนี้นะครับ อยู่ที่เราจะเลือกนะครับว่าเราจะตั้งรหัสผ่าน หรือว่าเราจะซ่อนก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยนะครับ ที่ไม่ให้นะครับไลน์ของเรานะครับ ถูกคนอื่นเห็นนะครับทำให้ไลน์ของเราเป็น ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ที่เราอยากจะใช้คนเดียว อยากจะรู้คนเดียวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่นายช่างจนหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ